อ่า
ครับนะเอ่อเรื่องนโยบายของภาครัฐนะครับที่จะให้เกิดเอ่อความยั่งยืนในภาคเกษตร เราจะเห็นว่าเอ่อ ยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีเขาจะเน้นเป็นเรื่องเกษตรอินทรีย์ แต่บอกว่าเป็นได้ไม่ได้ยังไม่ต้องคุยกันละแต่ตอนนี้นะครับที่เราก็เห็นอยู่ว่านโยบายของรัฐเนี่ยกำลังดำเนินการอย่างนั้น ก็คือพยายามที่จะเอ่อทำการแบนสารเคมีต่างๆ บางตัวตอนนี้ก็ประกาศแบนไปแล้วสองตัว นะแล้วก็พยายามเอ่อให้มาอีกประมาณหกถ้าจำไม่ผิดก็คือ หกพัน ล้าน นะครับที่จะเอาหก อ่าจำตัวเลขไม่ได้นะที่กำลังจะไปทำโคกหนองนานะครับโมเดลอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นแนวทางที่จะไปเรื่องทำ ทำเกษตรทำกินทำอยู่ แต่ทีนี้ในส่วนของเอ่อภาค เกษตรอุตสาหกรรมทั้งหลายเนี่ยตอนนี้หยุดชะงัก นะเกษตรกรเองหมดกำลัง เพราะว่าการแบนทั้งหลายที่ผ่านมาเนี่ยนโยบายของรัฐบาลแบนนะครับกระทรวงเกษตรบอกให้กระทรวงเกษตรหาแนวทางในการช่วยเหลือเยียวยาหาสารทดแทนสรุปแล้วก็คือไม่มีอะไรออกมาเลยพี่น้องเกษตรกรก็ยังเดินร้องเรียนกันอยู่นะครับแต่บอกว่าจะไปได้ขั้นไหนก็คงจะต้องปล่อยเลยตามเลยนะครับเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรเขาไม่มีกำลังแล้วนะครับที่จะทำให้ ให้เกิดการกลับมาทบทวนการแบนได้เนี่ยก็ต้องรอว่าท่านนายกท่านจะมองเห็นอย่างไรทีนี้การปรับตัวในช่วงนี้นะฮะเพราะว่า ในสิ่งที่ตัวเกษตรกรเองนะนะครับถ้าจะแค่ทำกินทำอยู่นะพออยู่ได้แต่ที่น่าห่วงที่สุดคือเกษตรอุตสาหกรรมแล้วก็ประชาชนของเราอีกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านคนในประเทศเนี่ยจะขาดแคลนถ้าเกิดนโยบายเกษตรอินทรีย์ เต็มที่เนี่ยนะครับเข้ามาในประเทศไทยจริงๆเนี่ยมันจะผลผลิตเราจะหายไปจะเหลือแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งภายในประเทศก็จะไม่พอกินแล้วก็คนที่จะมีกำลังซื้อในเกษตรอินทรีย์ไปบริโภคเนี่ยก็จะไม่มีกำลังพอเพราะนั่นก็จะเกิดความอดอยากแน่นอนอันนี้สิ่งที่ผมคิดนะนะแต่ความเป็นจริงเนี่ยคงต้องดูกันไปในในยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับงานวิจัยต่างๆทุกวันนี้ผมอยากจะให้งานวิจัยเนี่ยการันตีออกมาเลยว่าโอเคว่าถ้าคุณจะทำอินทรีย์เนี่ยกรอบมันได้กว้างกว้างขวางแค่ไหนแล้วเกษตรอุตสาหกรรมหรือเกษตรเคมีเกษตรปลอดภัยเนี่ยมันจะมีข้อมูลอะไรที่จะสนับสนุนว่า จะทำให้รัฐบาลสามารถเป็นข้ออ้างอิงได้ว่าประเทศไทยควรจะเดินอย่างไรในภาคเกษตรให้เกิดความยั่งยืนอย่างแท้จริงเพราะทุกวันนี้ก็เกิดการถกเถียงกันระหว่างเกษตรอินทรีย์กับเกษตรเคมีหรือเกษตรปลอดภัยนะอย่างผมเองผมก็เชื่อว่าเกษตรอินทรีย์เลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงประเทศไม่ได้นะครับขาดความสมดุลแน่นอนและผมเชื่อว่าเกษตร เจ เอ พี คือเกษตรเคมีเนี่ยมันสามารถทำให้สู่มาตรฐานได้สิ่งเหล่านี้เราจะทำยังไงก็คงต้องอาศัยเรื่องงานวิจัยนะครับว่าจะ เป็นตัวที่จะทำให้ข้อมูลไปถึงผู้บริหารได้ต้องอยู่ในรูปงานวิจัยเท่านั้นเพราะคำพูดสองฝั่งเนี่ยมันเป็นแค่สาดน้ำใส่กันนะครับงานวิจัยเป็นตัวที่จะยุติทุกอย่างทุกอย่างได้ที่ให้เกิดความสมบูรณ์ครับ
แล้วในตัวเกษตรกรนะครับมาเราจะเอางานวิจัยไปสู่เกษตรกรยังไงถึงจะได้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล
เอองานวิจัยนะวันนี้คำว่าไปสู่เกษตรกรเนี่ยมันต้องมีช่องทางนะครับเราไปติดเรื่องแอปกันมากเกินไปแต่ลืมว่าผู้รับสารเนี่ยเกษตรกรเนี่ยเขามีโทรศัพท์มือถือไว้ดูไลน์ เขาไม่สามารถที่จะเข้าสู่ระบบทั้งหลายได้แต่สิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะสู่ พี่น้องเกษตรกรได้คือต้องมีการสังคายนางานวิจัยก่อน แล้วสร้างเป็นแพลตฟอร์ม หรือว่าสร้างเป็นนวัตกรรม
อืม
แล้วก็ run ออกไปเป็นตอนๆเพื่อให้เขาดู เช่นจะทำเรื่องข้าวอย่างมืออาชีพเนี่ย
ครับ
จะทำข้าวไร่ละตันเนี่ยนะต้องทำอะไรบ้างหนึ่งเรื่องดิน
อืม
สองเป็นบทนะฮะเป็นหนังสือที่อยู่ในเป็นเสียง
อืม อืม
นะฮะเพราะถ้าเกิดว่าอ่านเนี่ยเกษตรกรอ่านไม่ได้
อืม
การเลือกรูปประกอบมีเสียงมีรูปประกอบให้เขาดูภาพ การเตรียมแปลงต้องเตรียมอย่างนี้
อืม
การคัดพันธุ์ต้องทำอย่างนี้
อืม
นะฮะใส่ปุ๋ยอย่างนี้สูตรอะไรดินอะไร บอกเขาเป็นคือเป็นลำดับแล้วสั้นๆ กระชับกระชับ
ครับ
เพราะคนพวกนี้จะดูซ้ำครับนะเพราะนั้นเรื่องเรื่องการสื่อสารเนี่ยงานวิจัยต้องสังเคราะห์ก่อน
อืม อืม
นะครับเอ่อเอาสิ่งที่ไม่คิดว่ามันไม่ใช่เนี่ยหรือว่าถ้าเรายังไม่มั่นใจต้องทำซ้ำ
อืม
นะครับพองานวิจัยมันสำเร็จออกเป็นนวัตกรรม แล้วก็ส่งต่อนวัตกรรมสู่พี่น้องเกษตรกร
อืม
โดยผ่านช่องทางในเรื่องของการสื่อสารในระบบปัจจุบัน
อือๆ
นะครับแต่ต้องเลือกรูปแบบให้ดี เพราะเกษตรกรทั่วไปเนี่ยเขาไม่สามารถจะเข้า
อือ ๆ
YouTube เข้าอะไรต่ออะไรได้ แต่จะทำยังไงถึงจะกดออกมาแล้วลิงก์เขาเรียกลิงก์ใช่ไหมพอกดปั๊บเขาบอกว่าจะทำนาเนี่ย
อืม ครับ อืม
อยากมีความรู้เรื่องนาให้มันขึ้นเลย
อืม
นะครับแล้วก็เอานวัตกรรมตัวนี้ใส่เข้าไปของสวกของอะไรที่มารวมกันมาหรืออาจจะเป็นนวัตกรรมเรื่องการทำนาอย่างมืออาชีพนะครับ
ครับ อืม
หนึ่งเกียรกระเทินอย่างเงี้ยใช้คำว่าเกียนกระเทินเพราะชาวบ้านเขาไม่รู้จักตันเขาเรียกเกวียน
ครับ อืม อืม อืม
เกวียนกระเทินก็หมายความว่าหนึ่งไร่ได้เกวียนกว่าเงี้ยมันจะเกิดการจูงใจ
ครับ อือ ๆ ๆ
นะครับพวกนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป็นคลิปเนี่ยแต่ขอให้ร้อยเรียงให้เป็นบท
ครับ
เขาไม่สามารถจะเรียงเองได้
อือ ๆ
เพราะนั้นการทำนาเนี่ยสิบบทแล้วจบนะทำอ้อยสิบบทแล้วจบอย่างเงี้ยครับก็จะทำให้ง่ายขึ้น
อือ ๆ อืม ในฐานะทำ ทำภาคเกษตรมาค่อนชีวิตแล้วเนี่ยครับ มองภาคเกษตรไทยหลังจากนี้ไป หลังจากโควิดเนี่ยครับ เกษตรกรต้องปรับตัวยังไงบ้างครับ?
เอ่อเกษตรไม่ได้เจอภาคเกษตรไม่ได้กระทบกับโควิดเท่าไหร่
อืม
สองปีที่ผ่านมาภาคเกษตรเกิดจากภัยแล้ง ผลิตไม่ได้ขาดรายได้
อืม อืม
โควิดในภาคเกษตรเนี่ยนะครับกระทบจากการเคลื่อนย้ายบางส่วนเท่านั้นเองเพราะหลายหลายเอ่อเรื่องอ้อยเนี่ยเราไม่กระทบเรื่องข้าวปีที่แล้วเราไม่กระทบข้าวปัจจุบันนาปรังเราไม่กระทบเราจะกระทบเฉพาะที่ใช้แรงงานคนเท่านั้นก็คือพวกพวกผลผลิตพวกผักผลไม้
อืม ครับ
ที่ที่มีผลกระทบเอ่อบอกว่าจากจากนี้ไปภาคเกษตรจะเป็นยังไงเนี่ยหลังโควิดเนี่ยภาคส่วนใดที่ไม่เคยกระทบก็จะยังอยู่ปกติแต่ภาคส่วนที่กระทบในช่วงโควิดในเรื่องการตลาดจะเกิดการปรับตัวเรียกว่าหักศอกเลยละ
อืม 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 อืม
disruption เลยเพราะอะไรเขารู้แล้วว่าโควิดอยู่กับเราอีกนานเพราะในส่วนของภาคชนบททั้งหลายมันอยู่กับแสงแดดมัน
ครับ อืม
isolate ที่สุดแล้ว
อืม อืม
นะสังเกตไหมครับจากข่าวคราวคนเมืองเอาไปติดชนบท
อืม
เพราะนั้นจากนี้ไปเนี่ยคนเมืองจะไม่ได้ออกสู่ชนบทก็จะไม่มีปัญหา
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามีการท่องเที่ยวเชิงอะไรขึ้นมาก็ไม่แน่นะฮะเพราะว่าปัจจุบันนี้มันเกิดการเคลื่อนย้ายซึ่งมนุษย์สู่มนุษย์มันไม่ใช่พาหะมันทำลายพาหะไม่ได้
ครับ อืม อือๆ
เพราะนั้นก็คงจะต้องเอ่อมองดูสถานการณ์ต้องติดตามสถานการณ์อย่าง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 ตลอดเวลาครับ
ครับ สิ่งที่อยากจะฝากถึงรัฐบาลจากใจนะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย อยากจะให้ รัฐทำอะไร
คือตอนนี้นะครับรัฐบาลนี่ผมมองเลยว่ามันสุดโต่ง
ใน ครับ
ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์คุณแยกให้ดีคิดให้ดีว่าเกษตรอุตสาหกรรมเนี่ยมันส่งออกนะเกษตรอินทรีย์คุณส่งออกได้กี่มาน้อยเพราะฉะนั้นเกษตรอินทรีย์เนี่ยมีไม่ถึงไม่ถึงมันต้องนับเป็นพันไร่
อืม อืม
แต่ได้นโยบายที่พูดโกหกกันมาเป็นล้านไร่อะไรเงี้ยมันไม่ใช่
อืม
ก็ขอให้มามองว่าเกษตรอุตสาหกรรมทั้งหลายเนี่ยนะที่มันจะเลี้ยงคนทั้งประเทศได้ทั้งคนจนคนรวยเนี่ยขอให้กลับมามองดูเพราะนโยบายของท่านเองที่นโยบายไปแล้วเอามาอ้างกันเนี่ย บอกว่ามันแก้ได้ ถ้านโยบายมันผิดพลาดแล้วดันทุรังทำมันจะเกิดความเสียหายกับประเทศชาติอยากให้ลองหวนดูฮะลองย้อนมองดูสิ่งที่ผ่านมามันเกิดกระทบอะไรมั่งและจะเกิดความแตกแยกในหมู่ของเกษตรกรและผู้บริโภคเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่เราทำไปผิดแล้วแก้ไขเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าผิดแล้วยังจะดันทุรังเนี่ยมันอาจจะเกิดความเสียหายที่คาดไม่ถึงครับ
โอเค